คุณผู้ชมครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรยังคงร้อนระอุอย่างต่อเนื่องครับสืบเนื่องจากคลิปเสียงที่หลุดออกมาซึ่งเป็นการสนทนาระหว่างนายกรัฐมนตรีของไทยกับอดีตผู้นำกัมพูชาอย่างสมเด็จฮุนเซนส่งผลให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างทั้งในแง่ความเหมาะสมทางการเมืองการทูตและความมั่นคงของชาติประเด็นนี้ไม่เพียงพอแต่สร้างแรงสั่นสะเทือนภายในพรรคร่วมรัฐบาลเท่านั้นแต่ยังทำให้ฝ่ายค้านและภาคประชาชนจำนวนไม่น้อยออกมาเรียกร้องให้มีการรับผิดชอบทางการเมืองอย่างชัดเจนท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่แน่นอนในทิศทางการเมืองไทยในขณะนี้ และจากประเด็นนี้ครับล่าสุดกลุ่มประชาชนผู้รักชาติที่ประกอบไปด้วยกลุ่มการเมืองภาคประชาชนจากหลายภาคส่วนอาทิคปท.คณะหลอมรวมประชาชนมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินกองทัพธรรมและเครือข่ายอีกมากมายร่วมกันแถลงข่าวพร้อมอ่านแถลงการภายใต้หัวข้อรวมพลังแผ่นดินโดยนายปานเทพพัวพงษ์พันธ์ประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินเป็นตัวแทนกล่าวสรุปว่าคลิปเสียงที่หลุดออกมาของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นการกระทำที่ขัดจริยธรรมในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและสิ่งที่ปรากฏอยู่ในคลิปเสียงที่เป็นเนื้อหานั้นแสดงให้เห็นว่านายกรัฐมนตรีเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งชาติแน่นอนดังนั้นถ้าใครยังสนับสนุนอยู่ไม่ว่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือพรรคไหนก็ตามนั้นถือว่าท่านเข้าร่วมเป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งชาติด้วยโดยนายปานเทพกล่าวต่อนะครับว่าทางกลุ่มรวมพลังแผ่นดินจึงขอสรุปข้อเรียกร้อง3ข้อดังนี้ 1. ประชาชนเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกทันที 2. เรียกร้องให้พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวออกทันทีและ 3. เรียนเชิญประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมกันแสดงพลังในการปกป้องอธิปไตยของประเทศยืนอยู่ข้างประเทศไทยฝ่ายเดียวกันร่วมกันสามัคคีในการปกป้องแผ่นดินในวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายนนี้ขอเวลาแค่ 5 ชั่วโมงเท่านั้น 16 น.ถึง 21 น.และรวมพลังในการรักชาติรักแผ่นดินปกป้องอธิปไตยของชาติกำจัดอริราชศัตรูพร้อมกันด้วยการแสดงสัญลักษณ์ของความเป็นชาติไทยคือธงชาติไทยไม่ว่าเสื้อสีใดไปแสดงพลังกันให้มากกว่าการจัดตั้งจากฝ่ายกัมพูชาขอรวมพลังกันครั้งนี้เป็นพลังแห่งสามัคคีในการปกป้องอธิปไตยของราชอาณาจักรไทยและทวงคืนแผ่นดินไทย และทวงคืนแผ่นดินไทยที่ถูกลุกล้ำเข้ามาทั้งหมด และทวงคืนแผ่นดินไทยที่ถูกลุกล้ำเข้ามาทั้งหมดให้เป็นของราชอาณาจักรไทยขณะเดียวกันวันนี้นายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภาได้ทำหนังสือถึงประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหลังคณะสมาชิกวุฒิสภาลงวันที่ 19 มิถุนายนขอให้ประธานวุฒิสภาส่งหนังสือกล่าวหานางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีต่อคณะกรรมการปปช.
เพื่อไต่สวนและมีความเห็นว่าทุจริตต่อหน้าที่หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนอกจากนี้ยังทำหนังสือถึงศาลรัฐธรรมนูญขอให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 หรือไม่กรณีดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่พลเอกสวัสดิ์ทัศนาสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการทหารได้รวบรวมรายชื่อสวเมื่อ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อถอดถอนนายกโดยก่อนหน้านี้พลเอกสวัสดิ์และสวออกแถลงการขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งโดยมีสาระสำคัญขอแสดงความไม่สบายใจต่อพฤติการของผู้นำรัฐบาลที่แสดงออกถึงการด้อยความสามารถขาดภาวะผู้นำเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนนางสาวแพทองธารยอมรับว่าคลิปเสียงสนทนาเป็นตนกับสมเด็จฮุนเซนจริงมีเนื้อหาพาดพิงแม่ทัพภาคที่ 2 ว่าเป็นคนฝ่ายตรงข้ามด้อยค่าไม่ให้เกียรติทหารกองทัพที่ทำหน้าที่รักษาอธิปไตยอีกทั้งการสนทนาเป็นการยินยอมอ่อนข้อและอ่อนน้อมให้อริราชศัตรูผู้ลุกรานต่อแผ่นดินไทยแสดงท่าทีพร้อมตอบสนองความต้องการที่สมเด็จฮุนเซนเรียกร้องการกระทำของผู้นำรัฐบาลเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยเสียหายอย่างใหญ่หลวงประชาชนหมดความเชื่อถือศรัทธาที่ผ่านมาพฤติการผู้นำรัฐบาลสอดถึงความเป็นคนไม่รักชาติบ่งบอกความเป็นคนทรยศขายชาติบัดนี้ความอดทนคนในชาติสิ้นสุดลงแล้วจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกรรมาธิการการทหารและสวขอเรียกร้องให้นางสาวแพทองธารลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกรรมาธิการการทหารเห็นว่าการกระทำของนางสาวแพทองธารอาจเข้าข่ายความผิดดังนี้ 1. ผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 5 ระบุว่าบุคคลมีหน้าที่ป้องกันประเทศพิทักษ์รักษาเกียรติภูมิผลประโยชน์ประเทศและสาธารณสมบัติของแผ่นดินมาตรา 52 รัฐต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เอกราชอธิปไตยบูรณภาพแห่งอาณาเขตและเขตที่ประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติความมั่นคงของรัฐและความสงบเรียบร้อยของประชาชนเพื่อประโยชน์แห่งการนี้รัฐต้องจัดให้มีการทหารการทูตและการข่าวกองที่มีประสิทธิภาพมาตรา 164 ในการบริหารราชการแผ่นดินครม.ต้องดำเนินการตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและนโยบายที่แถลงไว้ต่อรัฐสภาและปฏิบัติหน้าที่ใช้อำนาจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตรอบคอบระมัดระวังในการดำเนินกิจการต่างๆเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนส่วนรวม 2. ผิดประมวลกฎหมายอาญาหมวด 2 ความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักรและหมวด 3 ความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายนอกราชอาณาจักรในมาตราต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นฐานกบฏหรือคบคิดกับบุคคลซึ่งกระทำการเพื่อประโยชน์ของรัฐต่างประเทศหรือที่เป็นปรปักษ์ต่อรัฐหรือร่วมเป็นข้าศึกของประเทศและมาตรา 257 ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ 3. ส่งผลต่อการดำรงตำแหน่งทางการเมืองและการตำหนิแม่ทัพภาคที่ 2 ว่าเป็นคนละฝ่ายกับเราหมายถึงเป็นคนละฝ่ายกับนายกรัฐมนตรีไทยกับสมเด็จฮุนเซนถือเป็นการสร้างความแตกแยกในชาติเข้าข่ายไม่ซื่อสัตย์สุจริตละเมิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงของผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 ขาดคุณสมบัติผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกรรมาธิการทหารและสวไม่อาจปล่อยให้นางสาวแพทองธารที่เป็นบุคคลฝั่งเดียวกับกัมพูชาเป็นฝั่งตรงข้ามกับประเทศไทยให้บริหารประเทศต่อไปได้ดังนั้นขอเรียกร้องให้นางสาวแพทองธารลาออกจากตำแหน่งและยุติการปฏิบัติหน้าที่ทันทีกรรมาธิการทหารไม่อาจปล่อยให้บุคคลที่เป็นฝั่งตรงข้ามประเทศไทยบริหารราชการแผ่นดินต่อไปได้แม้แต่วินาทีเดียวมีความจำเป็นต้องยื่นถอดถอนนางสาวแพทองธารออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนื่องจากขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 ไม่ซื่อสัตย์สุจริตและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงโดยจะไปยื่นถอดถอนต่อศาลรัฐธรรมนูญและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติขอให้ประชาชนรับฟังข่าวสารอย่างมีสติอย่าหลงเชื่อข่าวสารที่เป็นข่าวปลอมปลุกปั่นให้เกิดความเข้าใจผิดจากผู้ไม่หวังดีจะซ้ำเติมสถานการณ์ให้เกิดความวุ่นวายกรรมาธิการการทหารและสวตระหนักในบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบต่ออธิปไตยและความมั่นคงของชาติด้วยการทำหน้าที่เพื่อประเทศและประชาชนคนไทยให้ดีที่สุดพร้อมยืนเคียงคู่ประชาชนข้าราชการทุกหมู่เหล่าและกองทัพเพื่อรักษาอธิปไตยและประเทศสุดกำลังเมื่อใดไร้ธรรมอำไพเมืองนั้นบรรลัยแน่นอน ขณะที่ความเคลื่อนไหวของฝั่งนายกครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็มีการเดินทางไปที่กองบินที่ 11 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีทางด้านของพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ให้การต้อนรับโดยนายกรัฐมนตรีได้ยกมือไหว้รับการทำความเคารพของแม่ทัพภาคที่ 2 และได้พูดคุยทักทายกันแต่ยังไม่มีรายงานว่าได้มีการพูดคุยอย่างไรกันบ้างจากนั้นทั้งคู่ได้เดินพูดคุยกันมาขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อมายังอบต.โดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี อย่างไรก็ตามครับไม่รู้เหมือนกันว่าการเดินทางของนายกรัฐมนตรีไปพบกับแม่ทัพภาคที่2ในครั้งนี้มันสร้างความไม่พออกพอใจอะไรให้กับสมเด็จฮุนเซนหรือไม่เพราะล่าสุดครับสมเด็จฮุนเซนมีการปล่อยภาพในอดีตครับที่นายกแพทองธารเคยไปเยือนเขมรและขอดูห้องพักทักษิณกับยิ่งลักษณ์ในบ้านของฮุนเซนซึ่งการปล่อยภาพครั้งนี้มีการคาดการณ์กันว่าต้องการขู่ว่าจะเปิดเบื้องหลังเหตุการณ์ในอดีตหรือไม่ สมเด็จฮุนเซนอดีตนายกและก็ประธานวุฒิสภากัมพูชาโพสต์ภาพการพานางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีไปชมห้องที่นายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเคยเข้าพักโดยระบุว่าก่อนเดินทางกลับนายกรัฐมนตรีไทยได้ขอเข้าชมห้องที่บิดาและอาของเธอเคยพักบ้านของข้าพเจ้าได้สงวนห้องไว้ให้พวกเขาสองห้องห้องหนึ่งมีชื่อว่าห้องทักษิณและอีกห้องชื่อว่าห้องยิ่งลักษณ์โดยที่สามีของนายกรัฐมนตรีไทยได้ถ่ายภาพและบันทึกวิดีโอห้องทั้งสองห้องเอาไว้ทั้งนี้ภายหลังการโพสต์ของสมเด็จฮุนเซนคนไทยหลายคนก็ออกมาแสดงความเห็นมากมายครับไม่ว่าจะเป็นภาพนี้ไม่ใช่แค่ภาพธรรมดาแต่มันคือการปล่อยหมากทางการเมืองคล้ายกับเป็นการส่งสารกดดันผ่านภาพบอกไกลๆว่าอดีตยังไม่จบและเบื้องหลังยังอยู่ครบหากนี่คือความสัมพันธ์ส่วนตัวเหตุใดถูกเปิดเผยต่อสาธารณะในเวลานี้หากนี่คือแค่ความระลึกถึงเหตุใดต้องบอกว่าสงวนห้องไว้ให้โดยเฉพาะคนดูข่าวไม่ได้โง่คนไทยรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่ทริปเยี่ยมบ้านเพื่อนแต่เป็นการส่งนัยยะว่าใครกำลังกุมเกมอยู่เบื้องหลังประเทศไทยจะเดินหน้าอย่างไรในเมื่อเบื้องหน้ายังไม่มีอิสระจากเบื้องหลัง อีกคอมเมนต์ครับบอกว่าแสดงว่าภาพเจอแม่ทัพได้ผลเปิดอีกเลยฮุนเซนคนไทยอยากรู้แต่คิดอีกทีจะปล่อยให้คนที่โดนบลัฟได้เป็นนายกต่อไปจริงหรือเปลี่ยนคนจะดีกว่าไหม อีกคอมเมนต์บอกครับว่าฮุนเซนปล่อยของปล่อยมาอีกเยอะๆคนไทยจะได้รู้เพิ่มขึ้นอีกเยอะกับตระกูลนี้และอีกคอมเมนต์ครับบอกว่าขอบคุณฮุนเซนเอาอีกเอาอีกจะได้เห็นต่อไปนี้ใครจะไหว้พ่อลูกคู่นี้อีกเลี่ยงได้ไม่เลี่ยงก็ไหว้กันต่อไปเกียรติยศศักดิ์ศรีไม่ต้องสนใจขณะเดียวกันครับภาพนี้ทางด้านของคุณกันจอมพลังก็ออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันโดยถอนหายใจแบบยาวๆบอกว่าเฮ้อบอกแล้วมันจะเอาจนจมดิน